สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้อ้อมจัดโปรโมชั่นนะคะ ให้สำหรับลูกค้าที่สนใจ Nissan Almera นะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือออกรถ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นาน เก้าสิบหก งวด นี่นะคะ จะเป็นตัวรถ Nissan Almera นะคะ รุ่น อี แอล นะคะ พร้อมกับชุดแต่งตัว Maximus นะคะ เห็นไหมคะ ข้างหน้าดูสวยเท่ตัวนี้เป็นชุดแต่ง Maximus จี ที นะคะ เห็นไหมรอบคันรถก็คือสวยงามมากค่ะ คันนี้เราแถมชุดแต่งรอบคันไปแล้วนะคะ เรายังแถมแม็กปัดเงาให้ลูกค้าด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆก็สามารถแต่งได้แบบนี้มาดูข้างหลังกันค่ะ เห็นไหมคะท่อคู่สองฝั่งเลยค่ะท่อสี Maximus จี ที เป็นชุดยอดฮิตในชุดแต่งที่จะแต่งกับ Nissan Almera ได้ทุกสีเลยนะคะ ทั้งหล่อทั้งเท่ตัวนี้อย่าลืมนะคะ เราจัดโปรโมชั่นโดนๆอยู่ที่ ออกรถนะคะ เริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ ลูกค้า รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปเลยค่ะ ลูกค้ารับรถไปพร้อมเรียบร้อยขอบคุณลูกค้าที่ให้การ ต้อนรับและสนับสนุนอ้อมนะคะ ขอบคุณที่ไว้วางใจ เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดถูกใจกดกระดิ่ง และกดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ